Want me do my two step.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น เกม Happy Glass กันนะครับ เป็นเกมที่ เล่นกับ Apple Pencil ได้นะครับ หรือว่าจะใช้นิ้วเขียนก็ได้ นะครับ รับรองสนุกแน่นอน ไปเราไปรับชมกันได้เลย วิธีการก็คือ ลากเส้นนะครับนำน้ำนะครับผ่านอุปสรรคนะครับ เพื่อเข้าไปสู่แก้วของเรานะครับ โดยให้ผ่านเกณฑ์ก็คือว่ามันจะมีเส้นปะอยู่แถวแถวขอบแก้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นรางวัลพิเศษนะครับ เป็นเหมือนวงล้อ นะครับ สุ่มนะครับว่าเราจะได้อะไร แต่ก็จะมีเหมือนกับว่าเนี่ยครับเป็นเก็บคอย นะครับก็เอาไปซื้อของเดี๋ยวเรายังไม่รู้นะครับว่ารางวัลมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะต้องเล่นเรื่อยๆไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ปิดช่องว่างไปนะครับ อันนี้ยังใช้นิ้วอยู่นะครับยังไม่ได้ใช้ Apple Pencil นะครับ จบแต่ละเลเวลก็จะมีน้ำนะครับ เติมเข้ามาในขวดนะครับ เพื่อสะสมเป็นของรางวัล ถึงเลเวล 3 เราต้องขอใช้ Pencil หน่อยนะครับ Apple Pencil ครับดูแล้ว ลากเองด้วยนิ้วไม่น่าแม่นแน่ๆเลย หลังจากที่เล่นจบไป 3 เลเวลนะครับ ก็มีเหมือนว่าเป็น free prize นะครับ เป็นของรางวัลฟรีนะครับ ผมก็เลยกดไปลองรับดูนะครับ สิ่งที่ได้มาก็เป็นเจ้าแก้วใบเนี้ย เนี่ย เจ้าแก้วหน้าแมวแมวเนี่ย ไป เราไปต่อกันที่เลเวล 5 เลย โอ้ ดูหน้าตาเจ้าแมว <laughs> ตะเล่นหน้าดู เลเวล 7 แล้ว ง่ายด่านนี้ ไม่ยาก นี่เลยพาดกลาง เลเวล 9 นี่ ลากเส้นน่าจะไม่ได้ ต้องลองเปลี่ยนดูนั่นไงมาแล้ว เส้นไม่น่า บังคับน้ำให้มาได้ ที่มันโล่งนะครับ เลเวล 10 นี่อาจจะต้องสร้าง เส้นโค้งๆน่าจะดีกว่านะครับ เลเวล 11 เหมือนกับจะต้อง สร้างเส้นเชื่อมระหว่าง2วัตถุแล้วนะครับ ยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ ง่ายยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ นี่ ยังไหวยังไหวเลเวล 14เลเวล 15 นี่มันไม่มีอะไรรองรับนะครับ อาจจะต้องไปเกาะกับบล็อกสีข้างๆนะครับที่กำลังวาดอยู่ ไม่รู้สภาพเป็นไง อ้าวได้เหมือนกัน จะแกว่งๆหน่อย <laughs> ผ่านเส้นก็ถือว่าใช้ได้ อ้าว ครบแล้วรางวัล ก็เคลม ดูซิว่าน้ำเต็มขวดแล้วเนี่ย มันจะได้อะไร โอเค นี่ก็กดรับไปก่อนนะครับ ปุ๊บ ก่อนจะข้ามด่าน 15 ข้องใจเดี๋ยวขอลองด่านเมื่อกี้สักหน่อยครับ เมื่อกี้มันแกว่งครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนแผนดู ลองเลาะบนบ้างดีกว่า โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่แกว่งมาก ของรางวัลที่ได้ก็คือ ดินสอมีปีกเหรอ เข้าไปดูในแคตตาล็อกกันหน่อย Pencil อ๋อ โอเค จริงๆด้วยนะครับ โอ้ มันใช้เหรียญซื้อได้นะครับ ถ้าเราสะสมพอออกแก้วน้ำก็มี มีหลายแบบนะครับ เรามีแมวแมวตัวหนึ่งกับเริ่มต้นนะครับ <laughs> แมวแมว แก้วแมวแมว นะครับ เราก็จะมีน้ำ อ๋อ เปลี่ยนสีน้ำได้ครับ มีหลายสี โอเค ไป ด่านต่อไป สบายอยู่ เลเวล 16เอ้ย ใช้มุกเดิมได้เนี่ย สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม อ้าว มีรางวัลนะครับ เป็นน้ำสีดำครับ กดรับฟรี น้ำฟรีก็ต้องชมโฆษณานะครับ ถ้าเกิดว่าใครพอมีเวลาก็กดรับฟรีได้ เลเวล 18 นี่ขอลากแบบนี้เลยดูสิ ไม่ให้แก้วล่วงเลย เอาผ่านนะแต่ว่ามันได้แค่2ดาว เอาใหม่เดี๋ยวแก้มือใหม่ เรียบร้อย <laughs> คิดได้มันยากเกิน เลเวล 18 วัตถุเขาเป็นทรงกลมเขานี่มันเป็นทรงเหลี่ยมอีก <laughs> ลากติดเลย โอ้ โอเค 3 ดาวนะครับ ก็ยังผ่านอยู่ เป็นยังไงบ้างครับเกม Happy Glass นะครับเกมที่เล่นได้กับ Apple Pencil นะครับแล้วก็อาจจะใช้นิ้วลากด้วยแต่ก็จะความแม่นยำก็จะเทียบกับพวก ปากกาหรือว่า Pencil ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ